อันนี้คือคลองส่งน้ำใช่ไหมครับ เขาเรียกคลองอะไร
คลองคลองคลองชลประทานครับ
เออคลองชลประทานสำหรับส่งน้ำ หล่อเลี้ยง ผลิตผลทางการเกษตร สองฟาก คลองนี่นะครับ ข้างๆคลองก็จะเป็นถนนทั้งสองด้านเลย อันน้ำคือบ่หลายปันไดครับ
โอ้ยเดี๋ยวนี้
รอบนี้
เขื่อนมันบ่มีน้ำครับจังปีไก่บ่ค่อยได้ผลผลิต
น้ำน้ำนี่เอามาได้ใส่ครับนี่
จากเขื่อนอุบลครับอุบลรัตน์
อ๋อจากเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ
ครับผม
อืม เดี๋ยวนี้บ่ได้ใส่เนาะมันเป็นหน้าฝนแม่นบ่ครับ
ครับ บางครั้งถ้ามันแห้งมากก็ นั่นก็ดูดครับดูดขึ้น
ครับ พอดีผมก็จะได้เก็บผักบุ้งไปผัดวันนี้นะครับนี่มีผักบุ้ง ธรรมชาติที่สวยครับนี่ ริมคลอง เออทั้งในคลองเต็มไปหมดนะครับ มีผักบุ้งผักอย่างที่กินได้แน่ครับอยู่แถวนี้
ครับ
ผักบุ้งที่แต่ผักบุ้งเนาะเห็น
มีแต่ แต่ผักบุ้งครับ อันนี้ก็กินได้ผักเกษตรน้ำแต่
อืมผักเกษตรน้ำ
แต่มัน คนบ่ค่อยอั่น
จะบ่
นิยมปานใด
บ่งามปานใดแต่ว่าผักบุ้งนะโอเคปลอดสารพิษ
ครับ
แถวนี้ ไม่มีคนเอาเศษขยะมาทิ้งเนาะ
ครับมีแต่น้ำจากเขื่อนพุ่นล่ะครับมันไหลมา
เดี๋ยวมันเป็น มีน้ำไหลตลอดไม่ได้ขังนะครับ แต่ช่วงนี้เป็นหน้าฝน หน้าฝน ก็เลยสะดวก ไม่ต้องใช้น้ำชลประทาน ก็ผักบุ้งหลายให้เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิเก็บไป ผัดกิน ลวกกิน มื้อหลังก็จะได้มาเก็บอีกเนี่ย ของชลประทาน ปลามีบ่ครับนี่
ครับมีปลา ปลาไหลล่ะครับ